สวัสดีครับ กับผมอดิศร เพียงเกษ คุยกันตอนเช้าๆครับ ในรายการคุยกับอดิศร ตรงไปตรงมา ประจำวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ท่านผู้ชมครับ ข่าวในโซเชียล ที่ รัฐสภาสภาผู้แทนราษฎร มีทหารนายหนึ่งเข้าไปที่ประชุมพระสุริยัน ซึ่งเป็นห้องประชุมของสภาผู้แทนราษฎร และเป็นห้องประชุมรัฐสภา ที่จะเอาสสสวมาประชุมร่วมกัน เรียกห้องประชุมนี้ว่าห้องประชุมพระสุริยัน ส่วนชื่อเสียงเรียงนามพระสุริยันจะเหมาะสมไพเราะหรือเปล่าค่อยมาว่ากัน มีนายทหารนายหนึ่งครับ ทางเลขาสภาผู้แทนราษฎร ไม่พอใจ มีข้าราชการของรัฐสภา เป็นเพื่อนฝูงกันนี่แหละครับดูท่านำนายทหารคนนี้เข้าไปชมก็จะไม่ว่าอะไรหรอกครับทุกคนก็อยากจะไปดู ห้องประชุมสภาใหม่ สภาผู้แทนราษฎรนี่สร้างด้วยเงินภาษีอากร 12,000 ล้านนะครับ เดี๋ยวนี้ยังสร้างไม่เสร็จ มีเรื่องมีราวผู้รับเหมาจะฟ้องทางสภาครับให้ชดใช้ค่าเสียหายเกือบ 1,600 ล้านไม่เคยปรากฏมาก่อนครับ ใครๆก็อยากดูบังเอิญว่าเป็นทหาร ถ้าเข้าไปดูเฉยๆเนี่ยไม่เป็นอะไรหรอกครับมันโอโถงมันสมศักดิ์ศรีของประเทศไทย แต่ว่านายทหารนายนี้ ขึ้นคิดยังไงก็ไม่ทราบก็ไปนั่งอยู่ที่เก้าอี้ของประธานสภา ประธานรัฐสภาในห้องประชุมพระสุริยันนี่แหละ ทั้งๆที่นายชวนหลีกภัยไปตรวจ ผู้สื่อข่าวให้นายชวนขึ้นไปนั่งนายชวนก็ไม่ขึ้นนะครับนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร เพราะว่ายังไม่มีพระราชกฤษฎีกา ยังไม่มีการประชุมเป็นทางการคุณชวนหลีกภัยก็ไม่ขึ้นไป มีพระราชกฤษฎีกาให้เปิดสมัยประชุมสามัญนะครับในวันที่ 22 พฤษภาคม จะประชุมครั้งแรกก็คงจะเป็นพุธและพฤหัสปลายเดือนพฤษภานี้แหละครับ จะได้ใช้ห้องประชุมพระสุริยันนี้สักที แต่ว่าก่อนที่สสท่านชวนหลีกภัยและสสทั้งหลายทั้งปวงจะได้ประชุมนายทหารนายนี้ก็ไปใช้บริการก่อนเลยครับแม่ถ่ายรุ่นลูกเก๊กเก๊กข้าเลยนะครับเอาตีนพาดเอาเท้าพาดเลย ดูประหนึ่งว่าความคิดเห็นของทางเลขาสภาผู้แทนราษฎร และทางซึ่งเข้าไปรายงานคุณชวนหลีกภัยบอกว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ไม่บังควรทีเดียว นะครับคุณชวนก็ คิดว่า มันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีมันเป็นการหมิ่นศักดิ์ศรีสภาหมิ่นศักดิ์ศรีนิติบัญญัติอะไรทำนองนั้นครับ ไม่มีความเหมาะสมว่าอย่างนั้นครับ ทางเลขาสภาผู้แทนราษฎรก็ส่งเรื่องนี้ไปให้กองทัพบก กรมข่าวทหารบกนะครับกำลังตั้งกรรมการสอบสวนนายทหารสัญญาบัตรคนนี้ ฟังดูแล้วมัน ก็เฉยๆนะครับเพราะว่าสภาผู้แทนราษฎรใครๆก็เข้าไปได้ แต่ว่าในสถานที่ระโหฐานอันเป็นสถานที่จะใช้ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ถ้าเป็นความจริงแล้วมันศักดิ์สิทธิ์ครับทุกคนต้องเคารพ ทุกคนต้องให้ความเคารพมีฝ่ายนิติบัญญัติบริหารและตุลาการครับจะไปนั่งที่ทำงานของประธานดีศาลฎีกาได้ไหม จะไปนั่ง เก้าอี้นายกรัฐมนตรีได้ไหมยกเว้นตอนวันเด็กนะครับและจะมานั่งเก้าอี้ประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรได้หรือเปล่าความบังควรไม่บังควรครับ หลักการเป็นอย่างนั้นครับ นี่ยังไม่ประชุมสภานะ ยังไม่ประชุมสักครั้งเลยครับห้องประชุมพระสุริยันเนี่ย แต่ว่าในอดีตมันมีประวัติครับสสผู้ทรงเกียรตินี่แหละทำเป็นตัวอย่างให้แก่ประชาชน ทำเป็นตัวอย่างให้แก่นายทหารนายนี้ จำได้ไหมครับ หวังว่า ความจำยังไม่เสื่อมนะครับยังไม่เสื่อมเลย มีการประชุมที่สภาผู้แทนราษฎรถนนอู่ทองในสภาเดิมครับ มีสมัยประชุมนั่งประชุมกันนี่แหละครับ เกิดโกลาหลยังไงไม่ทราบครับสสท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงอยู่จังหวัดสมุทรสงครามเอ่ยชื่อเลยคุณลังสีมารอดรัศมีครับ ท่านแผงฤทธิ์ยังไงครับไปลากเก้าอี้ประธานสภา นั่นยิ่งไม่ให้เกียรติ ยิ่งหมิ่นศักดิ์ศรีนิติบัญญัติโดยสส ซึ่งประชาชนเลือกมาครับ ลากจนเขาบอก สื่อมวลชนจนเรียกคุณลังสีมาว่า อิหาละโทษนะครับ อิหาละ นอกจากมีพฤติกรรม ลากเก้าอี้ประธานสภา โอ้ครับ บีบคอทุ่มเก้าอี้ฉีกเอกสาร ไม่เคารพสถานที่เลย นั่นเกิดจากพฤติกรรม ของสสในสภาปัจจุบันก็เป็นผู้แทนราษฎร เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าพฤติกรรม เกิดขึ้นมันมีการเลียนแบบครับ แต่บังเอิญว่าเกิด คนเลียนแบบเป็นทหาร เป็นสัญญาบัตรด้วยไม่ทราบว่าจบจปร.หรือเปล่าหรือว่าจบมาจากไหน ไปที่ไหนก็ต้องเคารพสถานที่ตรงนั้นแหละครับ ผมคิดว่าทางกองทัพบกโดยระเบียบวินัยอย่างนี้เขาสอนกันมาเป็นประจำแต่เขาอยากเก๊กท่าว่ากูมาสภาแล้วนะกูมาสภาแล้วสสลากเก้าอี้ได้กูก็เอาขาพาดได้ไม่เห็นจะเป็นไร นะ เพราะว่าเรื่องนี้มันคุณชวนหลีกภัย ก็คิดดูเอาเองกันนะครับผมในฐานะที่เป็นอดีตสมาชิกรัฐสภาก็มองดูการกระทำครั้งนี้ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับ ทางกองทัพบกจะทำยังไง พล เอกอภิรัชต์คงสมพงศ์บอกว่าจะปฏิรูปกองทัพภายใน90วัน สัมภาษณ์ด้วยน้ำตาซึมด้วย ปฏิรูปอะไรครับมันครบ90วันจนคุณจะเกษียณแล้ว พูดนั้นพูดง่ายแต่ทำไม่ได้ต่อไปอย่าพูด ศักดิ์ศรีของทหารมันต้องมีศักดิ์ศรีครับผบ.ทบ.บอกจะปฏิรูปกองทัพจนป่านนี้ปฏิรูปอะไร ถามหน่อย ปฏิรูปอะไรให้มีกองทัพเล็กลงใช่ไหมให้มีสมรรถภาพให้มีนายพลลดลงหรือเปล่าตัดงบประมาณที่ไม่จำเป็นของกลาโหมของกองทัพต่างๆมาให้ประชาชนหรือไม่ ทำจริงทำจังหรือเปล่าทำเป็นกองทัพเพื่อประชาชนไม่ใช่กองทัพเพื่ออำนาจ เพื่อที่เอาอำนาจมาเข็นฆ่าพี่น้องประชาชน นะครับประชาชน ยังสงสัยเหลือเกินจนยิงแสงเลเซอร์ไปที่ตึกกระทรวงกลาโหมแล้วครับบอกว่าตามหาความจริง ความจริงมันปรากฏอยู่แล้วคือ การชุมนุมเมื่อพฤษภาปี53นี่กระสุนมันมาจากฝ่ายทหารที่ถืออาวุธนี่แหละมาจากใครไม่ได้ สไนเปอร์ที่ยิงเสแดงพลตรีขัตติยะก็มาจาก ที่ไหนล่ะครับตึกสูงแถวดุสิตธานีนะครับยิงมาเป็นกิโล สไนเปอร์นี่ใครเป็นเจ้าของครับประชาชนเป็นเจ้าของมีไหมไม่มี กระสุนเบิกไปยังไงกี่นัดกี่นัดรู้หมดแล้วครับ สรรพวุธทหารบก ไปยังไงรู้กันหมด เขาถึงไม่ไว้วางใจคุณปฏิรูปอะไร นะครับแล้วบุคลากรของคุณแม้จะเป็นคนหนึ่งคนสัญญาบัตรคนอื่นอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้แต่ส่อถึงพฤติกรรม behavior พฤติกรรม ขององค์กรของคุณครับ นะ ไม่ทราบจะลงเอยยังไงนะครับเพราะว่าห้องประชุมพระสุริยันเนี่ยผมแม่ฟังยังไงมันก็ไม่รื่นหูครับพระสุริยันจันทราของวุฒิสภานี่พระสุริยันมันเหมือนลิเกครับ ชื่อเนี่ย ผมปรึกษาท่านประธานชวนหลีกภัยหน่อยครับ มันเปลี่ยนไม่ได้เลยครับ มันเชยอ่ะ <laughs> แม้จะมีประวัติในการประกวด ในการก่อสร้างตึกรัฐสภาจะมายังไงผมก็รับไม่ได้ว่าพระสุริยันมันเหมือนนิยายมันเหมือนลิเกมันเหมือนหนังจักรวงๆนะครับมันเป็นศาสนาพราหมณ์มันเป็นศาสนาฮินดูโน่น นับถือสุริยันจันทราอะไรต่างๆโอ้ แต่ทีได้จังหวะผมอยากจะปรึกษาเพื่อนฝูงว่าน่าจะตั้ง ประกวดชื่อห้องประชุมนี้ก็ได้คิดไวๆก็อาจ จะให้เกียรติแก่รัชกาลที่7ก็ตั้งเป็นห้องประชุมประชาธิปกก็ได้ นะครับหรือตั้ง เป็นห้องประชุมปรีดีพนมยงค์ก็ได้ ตั้งเป็นห้องประชุมธรรมศักดิ์มนตรีก็ได้ และแต่จะให้มันเกี่ยวข้องกับบุคลากรประชาธิปไตยกันหน่อย ห้องประชุมวุฒิสภาก็ตั้งคุณก็ตั้งขึ้นมาเป็นชื่อบุคคลเพื่อเป็นการให้เกียรติ นะครับเป็นให้เกียรติแก่บุคลากรทางประชาธิปไตยก็ได้ไม่ใช่ว่าพระสุริยันจันทรา โอ้ยมันเชยครับมันเชยนะ เรื่องทหารก็พูดแค่นี้แหละครับไม่ทราบว่าจะลงเอยกันยังไง นะทางการตรวจคนเข้าไปสภาต่อไปต้องเข้มหน่อยนะครับต้องเข้มหน่อย ไม่ใช่ว่าข้าราชการก็ในข้าราชการของสภาเองก็ต้องเข้มข้นครับต้องเคารพสถานที่ตัวเองนะอย่าให้เป็นข่าวเป็นข่าวใหม่นะครับมันอายเขาครับมันอายเขา อีกเรื่องหนึ่งค่อนข้างจะเป็นจริงครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวนี้ หัวหน้าพรรคว่าที่หัวหน้าพรรคคนใหม่ของพรรคพลังประชารัฐจะเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับ นั่งที่ไหนหลับที่นั่น โอ้เข็นคนแก่ <laughs> เดินไม่ไหวขึ้นมาเป็นหัวหน้า ขอแสดงความยินดีแล้วครับ มีทุกข์แล้วล่ะครับ <laughs> มีกรรมแล้วคุณมารับเถอะ คุณเป็นผู้บัญชาการทหารบกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั่น ยากไหม เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองยิ่งยากกว่า ที่ตำแหน่งต่างๆที่คุณเป็นมาพันเท่าครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณอุตตมะนะครับคุณอุตตมและคณะ ซึ่งเป็นมาปั๊บหมดราคาเขาก็ไล่ครับเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึก ฆ่าขุนพลก็เป็นเรื่องของพวกคุณแข่งแย่งชิงดีครับชิงดีกันไม่มีประโยชน์อะไรกับชาติบ้านเมืองเลยครับเพราะ สื่อมวลชนได้ตั้งฉายารัฐบาลพวกคุณว่าเป็นรัฐบาลเซียงกงเพราะฉะนั้นเศษเหล็กทั้งหลายมันก็ต้องเป็นสนิมบ้างแข่งขันแข่งแย่งชิงดีล้มกันบ้างนะครับเป็นเรื่อง ละครน้ำเน่าเหมือนเดิม วันนี้จึงขอสนทนา2เรื่องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ